สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกไม้หน้าตาเป็นแบบนี้กันนะคะ เป็นดอกไม้ห้ากลีบ มีสองสี มีเกสรตรงกลางแล้วก็มีกลีบดอก เรามาลงมือทำกันเลยนะ เข็มที่ใช้หนูใช้เข็มเบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ เริ่มจากคล้องไหมพรมเป็นวงกลม ล็อกห่วงด้วยโซ่หนึ่ง และทำพอ คอทอลงไปในห่วงสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วเรารอหอมาที่ นะคะ หลักแรก ได้สองห่วงแบบนี้ลอดผ่าน ทำโซ่หนึ่ง ตัดไหม เสร็จแล้วดึงตรงกลางให้มาชิดกัน ค่อยๆดึงนะ หลังจากนั้นเราจะทำตัวกลีบดอก เริ่มด้วยการทำโซ่หนึ่งก่อน นี่นะคะ ให้เป็นห่วงเล็กๆแบบนี้ แทงลงไป ดึงไหมพรมเข้ามา เสร็จแล้วทำโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่หก พันหัวเข็มสี่ครั้ง ที่เรียก เราจะเรียกว่าพอสี่คอนะคะ พันหัวเข็มสี่ครั้ง แทงลงไปในหลักถัดไป ปลดออกทีละสองห่วง ทำพอสี่คออีกครั้งหนึ่ง แทงลงไปในหลักเดิม ปลดออกทีละสองห่วง ทำโซ่ห้า รอหอไปในหลักถัดไป ทำโซ่หก พันหัวเข็มสี่ครั้งที่เรียกว่าพอสี่คอบนหลักถัดไป ปลดออกทีละสองห่วง ทำพอสี่คออีกครั้งหนึ่งบนหลักเดิม แทงลงไปในหลักเดิม ปลดออกทีละสองห่วง ทำโซ่ห้า รอหอไปในหลักถัดไป กลีบทั้งหมดของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทำจนครบห้ากลีบเลยนะ ตอนนี้ทำได้สี่กลีบแล้ว เราจะทำกลีบที่ห้า ก็ขึ้นโซ่หก สาม สี่ ห้า หก พันหัวเข็มสี่ครั้ง สอง สาม สี่ นะคะ แทงลงไปในหลักถัดไป ปลดออกทีละสองห่วง พันหัวเข็มสี่ครั้ง แทงลงไปในหลักเดิม ปลดออกทีละสองห่วง เอาใหม่ แล้วก็โซ่ห้า รอหอไปในหลักถัดไป เสร็จแล้วทำโซ่หนึ่ง ล็อกชิ้นงาน ตัดไหม แล้วก็จะได้หน้าตาของดอกไม้เป็นแบบนี้ค่ะ ที่เหลือเราก็ซ่อนปลายไหมไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เก็บความเรียบร้อย ดอกไม้ของเราจะขนาดประมาณ หกจุดห้า เซนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ นี่ วันนี้สวัสดีค่ะ